สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้กลับมานะครับ สู่การ Review eyeliner นะครับอีกครั้งนะครับอันนี้จะมาลองใช้จริงนะครับ ก็เริ่มจากตัว Clé de Peau นะครับ ลองเขียนดูนะครับ Clé de Peau นะครับจะให้สีที่ดำนะครับ เนื้อที่แน่นนะครับ แต่ก็เขียนอาจจะแบบว่าไม่ลื่นมากนักนะครับ ไม่ลื่นมากนักเหมือนหลายๆยี่ห้อนะครับ มาลอง Café d'Or กันบ้างสิครับ Café d'Or นะครับ เป็นแปรงหมุนขึ้นมานะครับ ดีมากๆนะครับ ในส่วนของแปรงแต่ดูมันแอบหมดเร็วยังไงก็ไม่รู้นะครับ ใช้พอเริ่มซื้อพออันอื่น นะครับ เนื้อลื่นกว่านะครับ ก็เขียนง่ายนะครับเนื้อลื่นเขียนง่าย นะครับ เสร็จปุ๊บมาสุขุนะครับ สุขุอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพราะสีดำผมหมดแล้วนะครับ สุขุสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีที่เขียนง่ายนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าลองใครเคยลองใช้สีดำจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าเขียนยากกว่านะครับ สีน้ำตาลนี่มี shimmer ผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงชูนะครับ ชูไม่มีแปรงแถมมานะครับ ต้องใช้ซื้อแปรงแยกนะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้แปรงเบอร์ 4F นะครับ จริงๆเขาจะมีแปรงขายลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ผมส่วนตัวชอบ 4F มากกว่านะครับ เพราะทำให้เขียน liner ได้ง่ายนะครับ ของชูจะเขียนก็ลื่นนะครับ แต่อาจจะแบบว่า ไม่ลื่นเท่ากับ Café d'Or นักนะครับ แต่ถ้าเทียบที่ใช้มาเนี่ยผมจะชอบตรงชูเนี่ยสามารถ blend สีได้ง่ายนะครับ ก่อนมันเซ็ตตัวนะครับ สามารถ blend สีได้ง่าย มาปิดท้ายที่ มากิยาชนะครับ มากิยาชเป็นไงบ้างนะครับ ลื่นเช่นเดียวกันนะครับ แต่สังเกตเนื้อเขาจะไม่ <coughs> อาจจะไม่ได้ดูละเอียดเท่าอื่นนะครับ พอ ขีดปุ๊บเนี่ยมันจะ แอบ เส้นแตกนิดนะครับ แต่ไม่ได้เลอะเทอะนะครับ ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่ามี shimmer ที่ดูชัดเจนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า shimmer จะชัดเจนกว่า ในส่วนของสุขุนะครับ ก็เดี๋ยวลองมา test ความทนดูนะครับ รอสักครู่นะครับ